สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ ในวิดีโอนี้นะคะเราก็จะมาสรุปเนื้อหาเกี่ยวกับสารละลายกันนะคะ สารละลายคืออะไรนะคะ สารละลายก็จะเป็นองค์ประกอบของสารบริสุทธิ์นะตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปนะคะ มาผสมรวมกันเนาะมีอัตราส่วนไม่แน่นอนนะคะ มีอัตราส่วน ไม่แน่นอน นะคะ สารละลายก็จะประกอบไปด้วยตัวทำละลายเนาะและตัวละลาย นะคะ คราวนี้เราจะแยกอย่างไรว่าอันไหนเป็นตัวทำละลาย อันไหนเป็นตัวละลายนะคะ เรามีหลักการอยู่ว่าถ้าตัวทำละลาย นะคะกับ ถ้าตัวทำละลายเนาะกับตัวละลายนะคะอยู่ในสถานะเดียวกัน สารที่มีปริมาณมาก นะคะเป็นตัวทำละลายเห็นไหมคะถ้ามันอยู่ในสถานะเดียวกันเนาะสารที่มีปริมาณมากจะถือว่าเป็นตัวทำละลายเนาะแต่ถ้ามันต่างสถานะกัน นะคะถ้ามันต่างสถานะกันตัวทำละลายกับตัวละลายเนี่ยต่างสถานะกันเราจะให้สารที่มีสถานะเดียวกับสารละลายเนี่ยเป็นตัวทำละลายเห็นไหมคะ เข้าใจเนาะสารที่มีปริมาณมากเป็นตัวทำละลายสาร หรือถ้ามันมี สถานะต่างกันสถานะเดียวกับสารละลายก็จะถือว่าเป็นตัวทำละลายนะคะ เรามาดูสารละลายนะคะเราอาจจะคุ้นว่าสารละลายเนี่ยเป็นของเหลวเนาะแต่ความจริงแล้วเนี่ยสารละลายเนี่ยมีทั้ง3สถานะเลยนะอันแรกคือสถานะของแข็ง นะคะอันแรกคือสถานะของแข็งอย่างเช่นทองเหลืองเนาะทองเหลืองเนี่ยมันเกิดจากทองแดง กับสังกะสี เนาะถ้าทองแดง 75% สังกะสี 25% เนาะแสดงว่าสารตัวไหนจะเป็นตัวทำละลาย ทองแดงก็จะเป็นตัว ทำละลาย เนาะเพราะอะไร เพราะตัวทองแดงกับสังกะสีเนี่ยสถานะเดียวกัน ดังนั้นสารที่มีมากจะเป็นตัวทำละลายนั่นเอง ต่อไปของเหลว สารละลายในสถานะของเหลวอย่างเช่นอันที่1แอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะ แอลกอฮอล์ล้างแผลก็จะประกอบไปด้วยแอลกอฮอล์ 70% เนาะที่เหลือก็เป็นน้ำ 30% ดังนั้นข้อนี้สารตัวไหนคะที่เป็นตัวทำละลายระหว่างแอลกอฮอล์หรือน้ำเนาะสารที่มีมากเป็นตัวทำละลายดังนั้นแอลกอฮอล์ก็จะเป็นตัวทำละลายนั่นเองเนาะต่อไปน้ำเกลือ น้ำเกลือเกิดจากอะไรคะเกิดจากน้ำผสมเกลือ น้ำเกลือมีสถานะเป็นของเหลว น้ำเป็นของเหลว เกลือเป็นของแข็งเนาะดังนั้นตัวละลายกับตัวทำละลายสถานะต่างกัน สารที่มีสถานะเหมือนกับสารละลายเป็นตัวทำละลาย ดังนั้นน้ำมีสถานะเหมือนกับสารละลายก็คือน้ำเกลือ ดังนั้นน้ำจึงเป็นตัวทำละลายนะคะ ต่อไปค่ะโซดา โซดาเนาะ โซดาเกิดจากอะไรคะ เกิดจากน้ำผสมแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนาะน้ำผสมกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนาะ สารตัวไหนมีสมบัติเหมือนกับสารละลายคะ น้ำมีสถานะเหมือนกับสารละลายจึงเป็นตัวทำละลายนั่นเองนะคะ สุดท้ายแก๊สค่ะ สารละลายในสถานะแก๊ส อย่างเช่นอะไรบ้าง อันที่หนึ่งคืออากาศ อากาศเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามีอะไรคะ เราทราบกันดีว่ามีไนโตรเจน 78% ที่เหลือเป็นออกซิเจนประมาณ 21% เนาะ ที่เหลือเป็นอื่นๆ ใช่ไหม สารที่มีมากก็จะเป็นตัวทำละลาย ดังนั้นไนโตรเจนเป็นตัวทำละลาย เพราะในอากาศมีอะไรคะ มีเป็นแก๊สหมดเลยเนาะ ดังนั้นตัวที่มีมากก็จะเป็นตัวทำละลายนะคะจากวิดีโอนี้นะคะ เราก็มาพูดถึงเรื่องของสารละลายที่สำคัญสำคัญไปแล้วเนาะ ถ้าใครมีคำถามสงสัยตรงไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ